เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยทราบ หรือว่าเคยได้ยินเกมจากซีรีส์ Batman Arkham ที่ออกมาด้วยกันถึง สี่ ภาค ซึ่งแต่ละภาคนะครับมันก็ได้รับความวิจารณ์ที่ดีมากๆ โดยเริ่มตั้งแต่เกม Batman Arkham Asylum ตั้งแต่ปี สองพันเก้า Batman Arkham City ในปี สองพันสิบเอ็ด Batman Arkham Origins ในปี สองพันสิบสาม และก็ Batman Arkham Knight ในปี สองพันสิบห้า รวมถึงยังมีประกาศเกี่ยวกับเกมในจักรวาลเดียวกันอย่าง Suicide Squad Kill the Justice League ที่มีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ได้มีเกมจากซีรีส์แบทแมนตัวใหม่อย่าง Gotham Knights ที่ในภาคนี้เนี่ยครับตัวเกมจะไม่ได้ให้เราเล่นเป็นอัศวินรัตติกาลเหมือนแต่ก่อน แต่ตัวเกมจะให้เราได้เล่นเป็นเหล่าผู้สืบทอด สืบทอดเจตนารมณ์ของแบทแมนอย่าง Batgirl Nightwing Robin และ Red Hood ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นั่นก็คือทีมอย่าง Warner Brothers Game Montreal สตูดิโอที่เคยสร้างเกมอย่าง Batman Arkham Origins ในปี สองพันสิบสาม นั่นเอง แต่ว่าเกม Batman ภาคที่เหลือนะครับสร้างโดยทาง Rocksteady เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้พวกเรา G-Content ก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับเกมนี้ ว่าตัวเกมจะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจบ้าง และก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย โดยเนื้อเรื่องของเกม Gotham Knights นะครับจะเล่าเหตุการณ์เสียชีวิตอย่างปริศนาของแบทแมนและเจมส์กอร์ดอน ซึ่งมันส่งผลทำให้เมืองกอตแทมนะครับเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ นั่นก็คืออาชญากรรมในเมืองที่พุ่งสูงขึ้น ยุคมืดของกอตแทมกลับมาอีกครั้ง และทางผู้พัฒนายืนยันนะครับว่าในเกมนี้แบทแมนตายจริงๆนะครับไม่ใช่ในเรื่องแบบตายหลอกๆ และกลับมาในช่วงตอนท้ายแน่นอนทำให้ครั้งนี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเหล่าแบทแมน Family เป็นลูกบุญธรรมของทางแบทแมนซึ่งประกอบไปด้วยไนท์วิงหรือดิกเกรสันโดยภูมิหลังเขานะครับมาจากครอบครัวคณะละครสัตว์ ซึ่งอาวุธที่ใช้นะครับก็คือกระบองคู่ โดยไนท์วิงเนี่ยครับจะมีจุดเด่นเรื่องการต่อสู้แบบประจันหน้า คนต่อมาคือแบทเกิร์ลหรือว่าบาบาร่ากอร์ดอนลูกสาวของเจมส์กอร์ดอนนักสืบที่เสียชีวิตไป ซึ่งเอกลักษณ์ของเธอนะครับก็คือความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่สนใจตัวเอง เธอพร้อมที่จะมุ่งไปข้างหน้าเพื่อความยุติธรรมเสมอ จนทำให้เธอนะครับได้รับอาการบาดเจ็บรุนแรงบริเวณกระดูกสันหลัง เธอจึงได้เปลี่ยนตัวเองนะครับให้ใช้พลังกายที่น้อยลง และเน้นการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น และพออาการบาดเจ็บหายดีแล้ว เธอก็นำความสามารถข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นประโยชน์ในการต่อสู้ โดยอาวุธที่เธอใช้นะครับก็คือกระบองตำรวจ คนต่อมาก็คือเรดฮูดหรือเจสันท็อดเขาเป็นเหมือน anti-hero ผู้ที่เคยทำตัวเป็นสารเตี้ย เขาเนี่ยเคยตายไปครั้งหนึ่งครับและถูกชุบชีวิตขึ้นมา ซึ่งเขานะครับมีปัญหาในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ โดยอาวุธที่เขาใช้นะครับก็คือปืนคู่ ซึ่งจุดเด่นของตัวละครนี้นะครับก็คือการโจมตีระยะไกล และความสามารถของพลังวิญญาณ และคนสุดท้ายก็คือโรบินหรือว่าทิมเดกซึ่งเป็นน้องคนสุดท้ายของตระกูลแบทแฟมิลี่โดยตัวเขานะครับเป็นคนที่ฉลาดที่สุดและมีเหตุผลที่สุดในกลุ่ม เป็นคนที่มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า ในการเดินตามรอยเจตนารมณ์ของแบทแมน โดยอาวุธที่เขาใช้นะครับก็คือตะบองยาวที่พับได้ และจุดเด่นของเขานะครับก็คือการลอบเร้น ซึ่งพวกเขาทั้งสี่ก็จะต้องออกมาปราบเหล่าวายร้าย ฟื้นฟูเมืองให้กลับมาอีกครั้ง สร้างความยุติธรรมให้เหมือนกับครั้งที่แบทแมนยังอยู่ และต้องคอยรับมือกับเหล่าวายร้ายตัวฉกาจแห่งก็อตแทมไม่ว่าจะเป็นองค์กรลับ Curse of Old ตัวร้ายอย่างฮาร์ลีย์ควิน เคเฟส เพนกวิน หรือว่าศัตรูอื่นๆ โดยเหล่าแบทแฟมิลี่นะครับก็จะมีมรดกตกทอดจากแบทแมนที่ทิ้งไว้ ทั้งวิทยาการไฮเทคต่างๆ ข้อความแนะนำของแบทแมนที่ถูกบันทึกทิ้งไว้ล่วงหน้า รวมถึงตัวละครฝ่ายดีที่คอยสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นอัลเฟรดเป็นต้น ถึงแม้ว่าเรื่องราวของเกมนี้จะน่าสนใจ แต่มันก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าทางผู้พัฒนาได้ประกาศออกมาแล้วว่าเกม Gotham Knights เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับเกม Batman Arkham Series ที่เคยออกมา ถึงว่าทำไมผู้พัฒนาถึงกล้าที่จะฆ่าแบทแมน ซึ่งตัวเกม Gotham Knights นะครับจะมีเรื่องราวที่แยกออกมา เป็นการสร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมาแทน โดยตัวเกมนะครับจะพาผู้เล่นไปผจญภัยในโลก Open World อย่างเมืองกอตแทมที่จะมีการแบ่งเขตหลักๆออกเป็น ห้า ส่วนได้แก่ North Gotham New Gotham Downtown Gotham Historic Gotham และ Lower Gotham ซึ่งในแต่ละย่านนะครับก็จะมีผู้มีอิทธิพล มีหัวหน้าวายร้ายคอยดูแลอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าองค์กร Curse of Old นะครับก็จะเป็นองค์กรที่ดูแลหนึ่งในย่านนั้น ส่วนอีกสี่แห่งนะครับก็จะเป็นความลับอยู่ โดยแต่ละย่านนะครับก็จะมีวิถีชีวิต สถาปัตยกรรม ที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นย่านของเวนทาวเวอร์ที่จะเต็มไปด้วยตึกล้าฟ้ามากมาย หรือจะเป็นเขตบางเขตที่จะเป็นย่านอุตสาหกรรม เต็มไปด้วยอาคารโทรมๆเป็นต้น รวมถึงตัวเรานะครับสามารถเข้าไปสำรวจภายในอาคารได้ หรือจะสามารถเข้าไปที่ดาดฟ้า เราสามารถเหาะเหินไปบนฟ้าทั่วเมืองกอตแทมได้ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้เดินทางที่แตกต่างกัน อย่างเช่นเรดฮูดสามารถใช้คลื่นพลังวิญญาณ เพื่อเหยียบขึ้นที่สูงได้ โรบินสามารถใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายผ่านดาวเทียมของทีม Justice League เพื่อ teleport ได้ แบทเกิร์ลสามารถใช้ผ้าคลุมในการล่อนจากที่สูง และไนท์วิงก็จะมีเครื่องเจ็ตในการบินไปยังที่ต่างๆได้อีกด้วย รวมถึงภายในเกมนะครับก็จะมีการใช้ grappling hook เพื่อเคลื่อนที่หรือว่าดึงตัวเองขึ้นที่สูง รวมถึงยังมีการใช้มอเตอร์ไซค์ในการขับรถภาคพื้นดินด้วย ในส่วนของ combat ของ gameplay นะครับก็จะคล้ายๆคลึงกับตัวเกม Batman Arkham Series ที่เคยออกมา ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบบู๊ลอบเร้น หรือการไล่ล่าด้วยยานพาหนะ รวมถึงตัวเกมจะมี quest หลัก quest รองให้เลือกเล่นได้อย่างอิสระ และแต่ละ quest นะครับก็จะมีการบอกความยากง่ายที่ชัดเจน โดยบางภารกิจก็อาจจะต้องเข้าปะทะตรงๆ หรือต้องลอบเร้นเข้าไป หรือว่าบาง quest นะครับก็อาจจะไม่ได้กำหนดว่าต้องใช้วิธีการไหน ตัวเกมจะเปิดอิสระให้เราได้ create gameplay ได้อย่างเต็มที่ ตัวเกมจะมีระบบสแกน เพื่อให้ผู้เล่นนะครับสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้รอบตัว รวมถึงยังมีระบบสืบสวน ที่เราจะได้เห็นร่องรอยต่างๆ ทั้งรอยเท้าคราบเลือด เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น รวมถึงช่องทางลับ ที่จะให้ผู้เล่นนะครับสามารถอินกับการเป็นฮีโร่แห่งกอตแทมที่ต้องไขปริศนาหาร่องรอยอาชญากรรมได้มากขึ้น ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงฐานปฏิบัติการของเหล่า Bat Family ซึ่งจะเป็นฐานปฏิบัติการแห่งใหม่อย่าง Belfry ที่จะให้ความรู้สึกเหมือน Batcave ของแบทแมนซึ่งในฐานปฏิบัติการนะครับเราสามารถใช้ในการเปลี่ยนผู้เล่นทั้ง สี่ คนได้ตลอดเวลา สามารถตรวจสอบความคืบหน้ารวมถึงสามารถเลือกภารกิจต่างๆได้ รวมถึงยังเป็นสถานที่เอาไว้อัปเกรดปรับแต่งตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่ง loadout เลือก bodysuit อาวุธระยะประชิดระยะไกล มีการบอกรายละเอียดสถานะต่างๆ มีการ craft ของต่างๆ ได้ มีการ mod ชิปอุปกรณ์เสริม เพื่อใส่กับ bodysuit หรือว่าอาวุธ รวมถึงตัวเกมยังมีระบบ Ability โดยเราสามารถเรียนรู้ Ability ต่างๆ ผ่านการอัพเลเวล รวมถึงถ้าหากว่าเราเล่นตัวละครไหนนะครับ เราสามารถเอาแต้ม point ไปอัพกับตัวละครอื่นได้ ซึ่งมันจะเป็นข้อดีที่เราจะไม่จำเป็นต้อง grinding ทุกตัวละคร เล่นตัวละครที่เราชอบได้เลย รวมถึงตัวเกมนะครับก็จะมีการปรับความสามารถของศัตรูให้สอดคล้องกับค่าสถานะของผู้เล่นอัตโนมัติด้วย รวมถึงแต่ละตัวละครนะครับก็จะมี ability ที่ให้อัพมากมายหลายสาย อย่างเช่นสายระยะใกล้ สายระยะไกล สายไฮบริด และทางผู้พัฒนานะครับบอกมาแล้วว่าความสามารถของตัวละครทั้งสี่นะครับจะไม่ใช่มือใหม่ พวกเขานะครับจะเป็นฮีโร่ที่มีความเชี่ยวชาญมากๆอยู่แล้ว และแน่นอนว่าตัวเกมนี้ก็ยังมีระบบ co-op ที่เราสามารถชวนเพื่อนอีกหนึ่งคนมาเล่นกับเราได้ ซึ่งเพื่อนเราหรือผู้เล่นอีกคนนะครับสามารถเข้าออกเกมได้ตลอดเวลา โดยที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อการเล่นใดๆ ของผู้ที่เป็น host เลย ก็จบแล้วครับกับรายละเอียดทั้งหมดของเกม Gotham Knights ซึ่งผมก็หวังว่าทุกท่านจะชอบเกมนี้ครับสำหรับเกม Gotham Knights นะครับจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง บนเครื่อง pc PlayStation ไฟว์ และก็ Xbox Series S X ก็โอเคครับผมแล้วผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับ ก็ฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ